เอาจริงๆต่อให้กูคราฟติดกูก็เอาเก็บไว้นั่นแหละกูไม่ออกมาใช้หรอก
เขาคงมองว่านั่นแหละเขาคงว่าอย่ามองว่าอย่างนั้นแล้วมันคราฟยากมันเขาเลยก็ขายดีกว่า
เออไม่มีใครกล้าใส่
ไม่แน่นะอนาคตถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนทำจริงๆก็อาจจะปรับเรทนั้นให้มันคราฟง่ายกว่าเดิมป่ะ กูจะเก็บเอาไว้ตอนนั้นเลยดีกว่ามั้ง โอเคยาวๆไปบูตัส
อย่ารีบขายรีบปรับถ้าเงียบไปก็ตอนนี้อุ้ม
นัดเจอกันที่ไหนอะ
ที่บ้านมันอะ
มีอะไรส่งซิกด้วยนะ
แต่ไม่หรอก โอเคหรอกโอ้
มันทับที่ปล้นต่อยังไงพี่
ไม่นัดมันเจอเนี่ยโรงพยาบาลอะไรกระลาดใหม่ก็ได้
ปลอดภัยสุด
มันน่าจะเพิ่งปล้นหรือเปล่า
อะไรนะ
มันน่าจะกลัวตำรวจไม่มัน
เขาอาจจะปล้นพี่ต่อก็ได้
เออมัน
ไปไหนอะตอนนี้
ไม่เป็นไรหรอกรู้จักกันมานานแล้วจอนนี่อะ
อืมคงไม่ทำอะไรหรอกมั้งคิดในแง่บวกไว้
เออ ก็แบบผมโทรไปปุ๊บผมจำมันไม่ได้อะมันทักผมก่อนเลยอะ อ๋อมันอยู่บ้านแดงเหรอใช่ป่าวะ บ้านอพาร์ตเมนต์เหรอวะ เดี๋ยวแล้วทำไมมันบอกจุดบ้านผมวะ อ๋อบ้านโพไอ้นั่นไง ที่มันประมูลอะแล้วผมไม่อยู่ช่วงนั้น
อืม แล้วก็ส่งซิกมารีบๆกลับมานะ ขาดคนดูข้างหลังนะตอนนี้
โอเค
เฮ้ย ว่าคนนี้เลย
เฮ้ย พูดเหมือนด้วยอะ
พี่กำปันกล้องอยู่กับใครอะ
ถุยมั้ง
จอนนี่อยู่ไหม
โล่งนะโล่งนะโล่งอยู่ แง่ของกูตัด
ถ่ายยาโคตรเยอะเลย
โอเค
จอนนี่อยู่ไหม
ยังไวอยู่ไหมตอนนี้มือยังสับสับแบงค์ใบใบไวอยู่ไหม
โหยัง งงๆอ่ะ
โอ้โหยังไงนี่อยู่เลยอะ
เออ
ยังไม่เข้าที่ดิ เราต้องต้องหมดต้องหมดสักแสนแรกก่อนจะเร็วเลยปุ๊บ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 
อืม ดู ดูล็อกล็อกอ่ะ
เออยัง สับใบหล่น
เข้าไปสตันอยู่หน้าตู้สามวิอะ
โอ้โหจริงๆ
รอบแรก
ก่อนหน้านั้นต้องเร็วใช่ไหม
เออใช่
ปกติต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะ
อืม
ไม่จอนนี่ไม่รับสายแฮะ
เรียบร้อยแน่พี่วนะ
เอ๊ะแก๊แก๊งมันปล้นร้านโคตรบ่อยอ่ะ
ดีรู้จักกัน
มันแบบดีเลย์เสร็จปุ๊บปล้นต่อเลยอ่ะ
เออ
สมมติปล้นทีนึงมันได้ชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมชั่วโมงกว่ามันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอ่ะ
โห มันได้รอบเท่าไหร่ประมาณหกหมื่น
ห้าห้าถึงเจ็ด
แจ้งข้างบน
แล้วแต่ดวงอะ เกิดว่าไม่เกมเลยวันหนึ่งก็ได้เยอะนะ
ร้านชาบูมีคนขายแต่ไม่รู้ว่าแจ้งไหม
ก็แก๊งมันอาจจะเป็นการปล้นร้านแทนแก๊งเราเงี้ยแก๊งเราก็ฟอกเงินกันอย่างนี้ใช่ไหม
โต๊ะครับนะ แจ้ง
ดีดีดี
ไอ้ทองเอ็ก
ร้านชาบูแจ้ง
เอาแล้วมันแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ไหม
ทองเอ็กจ่ายค่าปรับยัง
ยังเลยยังเลย
เนี่ยเราเราก็มีวิธีการในการฟอกของเรามันก็คงมีวิธีการปล้นร้านของมันเงี้ย
วันนี้ครบสามวันแล้วไม่ใช่
นั่นแหละพี่ก็จ่ายไปก่อนวันนี้เขาจะฟอกอยู่มั้ง
ใช่
จ่ายก่อนดีกว่า มียาให้ขายไหมอ่ะ
แต่มันจอดรถไว้หน้าบ้านเลยนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ขายยา
เอ่อยาแก๊งเหลือไหมพี่
มานะ
หรือจะ
หมด
มานะรีบ
ฟอกเลย
หมดหมด
กลับมานะ
เดี๋ยวรอฟอกทีเดียวฟอกทีเดียว
เหลือเหลือ
เคเค
เหลือพี่ตอนเนี้ยเหลือปะ
แจ้ง
พี่เบอร์ไอ้ปู่ไว้เนี่ย
จ่ายค่าปรับก่อนดีกว่า
ใช่เดี๋ยวฟอกฟอกจากครับปรับก่อน
คุณนี่อยู่ไหมอ่ะ
อยู่อยู่อยู่
เออจริงๆทางมึงมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกแต่ว่า ทางมึงมันจะจะดีอยู่ครับตรงนี้มันเห็นเนิ่น
ใช่
ๆก็คือเดี๋ยวมึงบอกกูเนิ่นๆมาปุ๊บเดี๋ยวกู กูกูจะกูจะเป็นกู ที่จะบอกบูตัสต่อ
แม่งวิ่งเข้าเส้นนั้นเมื่อไหร่กูก็บอกทันทีอะ
ฮัลโหล
ปุ๊ลูกพี่มึงอยู่ปะเนี่ย
อะ
จะจะเอาเครื่องเสียงมาขายลูกพี่มึงเนี่ย
ลูกพี่กู ไปกินข้าว
เอางั้นไม่เอามึงเอาเครื่องเสียงก่อนไหม
ให้กูไปเอากูไม่มีตังค์
โอ้อะไรวะ งั้นงั้นยังไงวะ
ไอ้
มึงมาเอาเครื่องเสียงก่อนแล้วมึงค่อยเอาตังค์จากลูกพี่มาให้กู
อย่าเลยอย่าเลยอย่าอย่าทำอย่างนั้นเลยเชื่อกูอย่าไว้ใจลูกพี่กู
มาแจ้ง
เออ
เลย
โอ้ไอสัตว์
จริงกูพูดจริง
สรุปกูไว้ใจลูกพี่มึงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เชื่อกูเออมึงเชื่อกูเหอะ
เดี๋ยว
ไว้ใจลูกพี่กู
ไอ้เดี๋ยวสรุปว่ากูต้องขายไหมเนี่ย
ขายขายพี่กูเอาอยู่เขาถามเขาถามพวกกูอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ดักปล้นกูนะ
ปล้นไม่ปล้นเขาเขาเอาจริง
พี่กับปันเก็บรถเลยก็
โอเคงั้นเดี๋ยวลูกพี่มึงมาให้ทักหากูก็ได้เดี๋ยวกูทำงานแป๊บโอเคโอเค
เออ เออเออเออ
เคเคลูกพี่มันไปกินข้าวโชคดีนะโทรหาไอ้ปุ๊
อ๋อโอเคโอเคกลับมาเลยกลับมาเลย
โอเคนี่ยืนรอเหงือกแห้ง
ตำรวจประชุมอยู่โรงพักประมาณ สิบกว่าคน
สวย
เยี่ยม
อืมโอเคโอเค
เฮ้ย
ว่าทำไมมันโล่งจัดเลย
นี่อ่ะ
เออบูตัสกูยิ้มแล้ว รอบหน้าสองแสนบูตัสบอก
มือหายสั่นละ
ยืนโบกอะไรตรงนี้วะ
อ่างั้นทอมมี่
นะ
เงินแดงที่จะฟอกอยู่บ้านหรืออยู่รถถ้าตอนนี้
อยู่รถ
อ่าโอเค เราไม่ไปต่อเลย
อะไรทองเอกอะไรทองเอกอะไร
ให้พี่เอาฟอกกันก่อน
มันน่าจะต่อคิวไง
ให้ต่อเว้ย
จะต่อ
เออเออ เอายิงทิ้งเฮ้ยมีปืนไหมบุตัด
มีจุดฟอกเลยไหม
มึงกล้าเล่นลิ้นกับลุงกูเหรอ
เออลูกลูกพี่กูนะไอ้บุตัดอะ
เติมมายังพี่
เฮ้ยแต่เสียงหวอวะ
อุ้มไอ้ทองกูจะเอาอุ้มไอ้ทองเอกไปให้ตำรวจแล้วบอกเนี่ยครับหัวหน้าแก๊งครับบิ๊กเอก
ไอ้ทองไอ้ทองสุกกับไอ้อะไรวะหนูนุ้ยเกือบตายแล้วนะ
เออ
ตอนนั้นฟอกสี่หมื่นอ่ะเหลืออีกสิบวิจะเสร็จแล้วอ่ะแม่งไม่หยุดอ่ะบูตัสแม่งปากฉลามสั่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวทองเอกจะเป็นลายต่อไป
มา
ชื่อทองทองเหมือนกัน
เออท้องเอกท้องสุกอะไรเนี่ย
นะ ญาติกันหรือเปล่า
ว่า
มึงจะ
แล้วแม่ง
พี่ชายมึงเปล่าไอ้ทองสุกอ่ะ
กูว่าแง่เลยเนี่ย
เออมึงหาไม่เจอหรือเปล่า
มันจะเดินขุดทองพวกทองทอง
พี่ฟอกกันเท่าไหร่พี่ทีแบ็ก
ล้านหนึ่งอ่ะ
ใกล้เสร็จยัง
บ้าสองล้าน
อ่าไม่ได้หมื่นเดียวเอง เก้าสิบเก้ารอบ
โอ้ทอมมี่
ตำรวจเข้ากาลาด
ถ้าถ้าเราจะรอ
อะไรนะ
ถ้าเราจะรอให้
ฮะเข้าปิดหรือว่าอะไร
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราสเกลไงก็ให้พี่กับฟอกกันไปก่อน
นั่นแหละถ้าจะรอให้ฟอกให้เสร็จคืนนี้จะเสร็จไหมล่ะทอมมี่
โหเขาไม่ได้เก้าสิบเก้ารอบหรอก
ก็รู้อยู่มันดึกไง
ต้องงี้แหละไอ้เหี้ยเราต้องแบ่งกันแล้ววันนี้มึงขายกูฟอกอย่างนี้ดี
อันแล้วแต่
ไม่งั้นเราไปฟอกบ้านบนนะ
กว่ามั้ง
โอ้เกมกูบอกเลยวันบนอ่ะ
จะเสี่ยงอะไม่ชำนาญอย่าไปเสี่ยงเลย
เกมทั้งเงินทั้งคนอ่ะเกมทั้งเงินทั้งคน
เพราะว่าบางคนไม่ได้อยู่ถึงตีสามมันนะทอมมี่
ไอ้เฮียนี่มันยังไม่สองทุ่มครึ่งเลยนะเว้ย
กูอยู่ถึงสี่ทุ่มไหม
ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดไอ้นี่มึงก็เดี๋ยวให้คนอื่นไอ้นี่อะไรทำก่อนถ้ามีธุระ
เพียงปันเก็บรถเลยก็ได้มั้งเสร็จแล้ว ซ่อมเลยนะ
มันคงไม่เปิดบ่อตั้งแต่ในเมืองเข้ามาหรอก
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามันมาเปิดเอาเนิ่นเนี่ยมาเปิดใกล้ๆแสดงว่าไม่จะเข้านะ ถ้าเปิดเนิ่นๆแสดงว่าไล่เคส
ใช่ ถ้าเกิดได้ยินไกลๆอ่ะ
ผมเหรอ ดี
เออ
ฝั่งมาน่าน่ะมันน่าจะน่าน่าจะถึงร้านค้ามันค่อยเปิดอะ เกลียดดีๆนะ
หลับแล้ว
เก็บไปหมด
กูใกล้เหม็นแล้ว แมงวันเริ่มมาตอมแล้ว
โอ้โหมันแรงจังวะปลายอ่ะ
สอง สองร้อยยี่
เชี่ย โหพอแบบแม่งรอบรอบแม่งถึงแล้วแม่งพุ่งออกเลยอ่ะ
มันมันจะคุมไม่อยู่อ่ะ
แต่แต่ต้นมันช้ามากแต่ปลายนี่โคตรไวอ่ะ
ของเราถ้าอีกสี่คนเข้ามาจะให้มันขายยาสี่คน
ยาแก๊งมันหายปะล่ะ
ได้พี่ได้ แต่ว่ายังมีบินค้างกันอยู่เลยดิพี่เดี๋ยวเกมมันจะโดนยึด
ตำรวจไม่พอว่ะตำรวจไม่พอ
อ้าวเรียบร้อยแต่
เรียบร้อย
เอ้า
มันประชุมอะไรกันแน่เลยใช่ไหม
งั้นน่ะ
พอใช่ไหม
กูเหลือขายยาแล้วมั้งทั้งนั้นน่ะ
ของงั้นไปเก็บแล้วเข้าอีกรอบแป๊บ
ได้ได้ได้ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ลุมขายแม่งเลยดีกว่า
รู้มันจะเหลือไว้
เออ
ขายหรือเปล่าอะไร ไอ้นี่บอกว่ามีประชุมไม่ใช่เหรอ
เออต้องรอเช็คดูอะ
จริงอะปะ
ซองเอขายยาได้ไหม
ถ้าขายได้ขายยับยับเลยไอ้เหี้ยตำรวจห้าคนเรากี่คนเนี่ยเราเยอะกว่าเยอะ
ไล่เคสละคัน
ว่ามึงเอารถมึงไปทิ้งน้ำไปเกะกะว่ะ
ประชุมอะไรกันอยู่แล้ววะ ประชุมทีเขาก็ออกเวรด้วยนะ
เข้าเวรโจรก็ยิ้ม
เออ
ใครวะ
ปื๊ดปื๊ด
นะ
ครับ
เฮ้ยพรครับ
ถ้ามันถึงกับออกเวรประชุมนี่น่าจะพักน่าจะพักใหญ่อะ
รถไหมพี่
รถไอ้นั่นมัน อยากลองขับดูมัน ถูกป้า ที่อาปันเคยขับไหม
ถ้าไม่ได้ขายยานะบุตัสได้ปะ
เอ้ยเหมือน
ได้วะได้วะ
ฮะได้แล้วเหรอ
เหมือนจะมีคนไปฟอก จี บี อ่ะ
อ้าวอ้าว
เอ้ยเหมือนมี จี บี เข้าไปอ่ะพี่เอ้ยไม่ใช่ จี บี ดิรถคันยาวๆอ่ะ เห็นไหม พี ที เอ
ไอ้สีขาวปะ
ไม่แน่ใจสีอะไรอ่ะ แต่หน้ามันยาวๆอ่ะ
บูตัสใส่แล้วใช่ไหม
ใช่
ไอ้เชี่ยได้เฉยวะ
ของแม่ง หรือว่าทิ้งไว้เจ็ดคน
เอออาจจะทิ้งไว้เจ็ดคนก็ได้
เฮ้ยไอ้ จี บี ขาวกับสามแสนแปดเอ้ย G อะไรวะสามแสนสองแสนเจ็ดสองแสนอะไรสีเขียวอะ
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
กับไอ้สามแสนแปดสีขาวอะมันวนๆแถวแถวคอกนะ
เออลายเขียวๆเออเห็นอยู่ เออใช่ใช่
แต่มันจะฟอกป่ะ
แก๊งเขียวอะ
เล่นเลยไหมล่ะ
โล่งโล่งตอนนี้โล่งอยู่มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
เออมันออกไปแล้วกลับเข้าเมืองละกลับไปทางปั๊ม
อืม มันจะมาฟอกเหมือนกันแล้วตำรวจไม่พอป่าวะเมื่อกี้กูไม่ได้ดูด้วย
ไม่ไม่มันไม่น่าจะเข้าถึงจุด
เพราะเห็นอีกทีนึงมันออกจากมันออกจากซอยมาพอดีอ่ะไม่ได้ดูตอนหน้าบ้าน
อ๋อไม่ใช่ออกไม่ไม่ใช่ออกจากบ้านนะ <laughs> กลับไปเงินหาย
แต่ณตอนนี้ดูแล้ว
เนี่ยปันมีอะไรในรถพี่ไหม
อืม
เนี่ยที่เลือกสเกลไกลๆไว้ให้กลัวนี่แหละกลัวตอนคุยวอลแล้วหัวจะโด่ไงแล้วสเกลตำรวจจะเห็น เกือบแสนแล้วมั้งเนี่ย
วันนี้รวยวันนี้รวย
อ่ะพี่กำปันพี่ใหญ่ไว้โรดอ่ะเขาแต่งเต็มสองร้อยเจ็ดสิบไหลแบบสุดๆอ่ะ
เหรอแต่งเต็มเลยเหรอ
ขอสักสามแสนจะได้สองล้านพอดี
ใช่ขาดขาดไปก่อนนะเขายังไม่ใส่เกราะ
จะเปลี่ยนบูตัสใส่ลายมาใช่ไหม
ขุนไปไหนวะ
ใช่ใช่
โอเค เฮ้ยข้าวผัดปูมันทำตรงไหนอ่ะ
ละมุน
บ้านประมูล
อ๋อบ้านประมูลเท่านั้นเลยเหรอ
อ่า
แล้วเราไม่มีเราก็ทำได้แค่ปูผัดผงกะหรี่เหรอ
ใช่ใช่
นี่ไงเก็บเงินครั้งหน้าได้บ้านประมูลแน่นอน
อืม
ยังไม่ต้องเงินเดือนออก
เงินในบ้านมีอีกไหม
มีมีในบ้านมี
พี่มานะคงไม่ไปฆ่าวัวคงไปขุดปูแทน
เออ
หาเมียใหม่อะ
ได้ซากปืนด้วยนะเว้ย
มายังไวหน่อย
แต่ราคามันดีกว่าใช่ไหม ข้าวผัดมันดีกว่าใช่ไหม
ร้อย มานัดกันได้พี่ไม่ต้องขายร้อยขึ้นร้อยหกร้อยเจ็ดเลยอันนี้ก็มีอะ
ดี
ฮะ
เก่งมายังวะ
ผมเห็นในราคาร้อยเจ็ดสิบยังมีอะพี่
เออแล้วโอลีนไม่ไปไหนเนี่ยเห็นเงียบกริบเลย
เพราะว่าติดทะเลทรายทั้งแก๊งเลย
<laughs> เสียดายบ้านอะเอาบ้านมาให้ยืมมา
เงียบนะตอนนี้แก๊งฟ้าเงียบเลย
ใช่ตอนเวลาดักไฮดักวอล ปกติแม่งมาเป็นอย่างกับมด
โอเคโล่งอยู่โล่งอยู่
ทองเอกอยู่ไหนเนี่ย
จะถึงกระดาษใหม่ละ
ทำอะไรอยู่วะ
รอฟอกเงิน
อืมรอฟอกเงินเหรอ
อ่า
งั้นก็รอไป
รอต่อไป
เอ้ยจริงๆคนจอดด้านหลังใครจอดด้านหลังอะ
ไม่ต้องรอแล้วมั้งไปบ้านบนนะ
เอ้ยมีรถ
และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ MZCHANEL ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ